โครงการศึกษาและออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนชายแดน บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำโกลก บ้านบูเก๊ะตา จังหวัดนราธิวาส กระทรวงมหาดไทย โดยกรมโยธาธิการและผังเมือง จึงเร่งกำหนดแผนพัฒนาพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนราธิวาส โดยเฉพาะชุมชนชายแดนบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำโกลก บ้านบูเก๊ะตา อำเภอแว้ง มีการขยายตัวของกิจกรรม ทำให้มีการเติบโตทางเศรษฐกิจมากขึ้น จึงจำเป็นต้องกำหนดแนวทางการพัฒนาพื้นที่ ให้มีภาพลักษณ์ที่ทันสมัย ระบบการบริการขั้นพื้นฐานที่สมบูรณ์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ พัฒนาด่านชายแดนให้มีศักยภาพเป็นศูนย์โลจิสติกส์ และพัฒนาเมืองให้เป็นศูนย์อุตสาหกรรมอาหารฮาลาล เป็นผู้นำในการผลิตสินค้าฮาลาลสู่ประชาคมมุสลิมโลก
อยากจะให้มีที่ท่องเที่ยวฮะ ศูนย์อาหาร คือทุกวันนี้ยังผ่านหลายๆอย่าง อย่างกับตลาดสดอย่างนี้เราก็ไม่มีสถานที่ขนส่งเรายังไม่มีคือความสะดวกให้กับผู้ที่เข้ามาในเขตเทศบาลเนี่ยทุกวันนี้ไม่มีอะไรที่ว่าจูงใจให้เขาเข้ามาในเขตบูเก๊ะตาที่ท่องเที่ยวก็มีแห่งเดียวก็คือฮาลาบาลาแต่การเดินทางก็ไม่ค่อยสะดวกประมาณนั้นฮะ
ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อกำหนดแนวทางการออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะ ดังนี้ สภาพพื้นที่โครงการเพื่อการออกแบบวางผังพื้นที่เฉพาะ ครอบคลุมพื้นที่เทศบาลตำบลบูเก๊ะตา และพื้นที่บางส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลโลจูด คิดเป็นพื้นที่ ยี่สิบหกจุดหกเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบแปดจุดเก้าศูนย์ ไร่ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่ม ระดับความสูงต่ำกว่า ห้าสิบ เมตร มีฝนตกหนักในช่วงหน้ามรสุม ทำให้เกิดน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้ง
ท่วมเนี่ย ไฟฟ้าก็ดีไอ้เรื่องถนนก็ดีจะเสียหายตลอดต้องซ่อมทุกปีนะ
ชุมชนบูเก๊ะตา มีการกระจายเป็นชุมชนเล็กไม่แออัด สามารถรองรับการใช้ประโยชน์ที่ดินได้ในอนาคต เพื่อให้การจัดระเบียบการเติบโตของเมืองและชุมชนเป็นไปอย่างเหมาะสมตามศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถของการเป็นเมืองค้าขายที่มีประสิทธิภาพ มีประชากรในพื้นที่ตามทะเบียนราษฎร์ เจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสอง คน ซึ่งในอนาคต ยี่สิบ ปี หากมีการพัฒนาด่านชายแดนตามแผนงานและนโยบายระดับต่างๆ ชุมชนเมืองบูเก๊ะตา ประชากรจะมีแนวโน้มขยายตัวเฉลี่ย หนึ่งจุดห้า เท่าของจำนวนประชากรในปัจจุบัน ประชากรในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นคนมุสลิม นับถือศาสนาอิสลาม มีวัฒนธรรมประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ ชุมชนอยู่กันอย่างเรียบง่าย มีน้ำใจ ประชากรในพื้นที่มีความสัมพันธ์อันดีกับชาวมาเลเซีย ส่งผลดีต่อการค้าขาย แลกเปลี่ยนสินค้า และธุรกิจการท่องเที่ยว การค้าและบริการ มีการส่งออกและนำเข้าสินค้าของด่านศุลกากรบูเกตา แต่ด่านมีขนาดเล็ก และยังขาดสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่มีตลาดแรงงาน และยังมีการลักลอบขนสินค้าเถื่อน และปัญหายาเสพติดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ จึงควรพัฒนาด่านการค้าชายแดน ให้มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้เกิดการขยายตัวทางด้านการท่องเที่ยว จากการศึกษาด้านการท่องเที่ยว พบว่าพื้นที่วางผังมีแหล่งท่องเที่ยวน้อย ทำให้ขาดแรงดึงดูด โดยแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ คือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลา ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และน้ำตกสิรินธร และมีนกเงือกหลายสายพันธุ์ เหมาะสมต่อการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สัตว์ป่า และระบบนิเวศอย่างบูรณาการ การให้บริการโครงสร้างพื้นฐาน ในภาพรวมยังไม่สามารถให้บริการครอบคลุมและเพียงพอ ขาดประสิทธิภาพ โดยเฉพาะด้านสาธารณูปโภค เสนอแนะให้พัฒนาระบบประปาชุมชน และปรับปรุงขยายการจ่ายน้ำประปา เพื่อรองรับประชากรในอนาคตทั้งในชุมชนหลักและชุมชนย่อย รวมทั้งเสนอแนะระบบการจัดการน้ำเสียในเขตพื้นที่เมืองให้มีประสิทธิภาพ รวมทั้งเสนอแนะในการพัฒนาสถานีขนส่งรถโดยสาร เพื่อเชื่อมโยงการเดินทางระหว่างอำเภอและจังหวัดนราธิวาส และเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยว ตลอดจนการพัฒนาจุดพัก และที่จอดรถรองรับและสนับสนุนบทบาทด้านการท่องเที่ยว แนวคิดในการพัฒนาสาธารณูปการ มุ่งเน้นการยกระดับการศึกษา ขยายฐานการศึกษาในระดับอาชีวศึกษา โดยเสนอแนะโครงการวิทยาลัยชุมชนบูเกตา เพื่อเพิ่มทักษะฝีมือแรงงาน ตอบสนองการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ส่วนด้านสาธารณสุข เสนอแนะการพัฒนาโรงพยาบาลชุมชน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้บริการให้เพียงพอ รวมทั้งพัฒนาคุณภาพบุคลากรทางการแพทย์ และบุคลากรสนับสนุน เพื่อการบริการที่มีประสิทธิภาพอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม แนวคิดในการพัฒนาที่โล่งเพื่อนันทนาการ การรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม เป็นการส่งเสริมพื้นที่สีเขียว พื้นที่สาธารณะของเมือง ควบคู่กับการรักษาสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยว และสอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน ประกอบด้วยการปรับปรุงสวนสาธารณะเดิม และพัฒนาสวนสาธารณะใหม่ พัฒนาแหล่งนันทนาการ สวนสุขภาพ และสนามกีฬาชุมชน การควบคุมและส่งเสริมภูมิทัศน์เมือง ทั้งพื้นที่ริมน้ำ และริมถนนสาธารณะ ตลอดจนการสงวนและรักษาสภาพแวดล้อมที่ดีของพื้นที่เกษตรกรรม และพื้นที่น้ำหลาก แหล่งน้ำธรรมชาติ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต สร้างความผูกพันระหว่างชุมชนกับพื้นที่นันทนาการ เนื่องจากในอนาคตต้องกำหนดบทบาทให้ชุมชนชายแดนเป็นแหล่งติดต่อค้าขายและเป็นศูนย์กลางบริการชุมชนในละแวกโดยรอบรวมทั้งการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวการพาณิชยกรรมซึ่งจะส่งผลให้มีการเข้ามาในพื้นที่สูงขึ้นโดยเสนอแนวคิดการวางแผนผังโครงข่ายระบบคมนาคมและขนส่งรวมทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนระบบโลจิสติกส์รองรับความต้องการในอนาคตอย่างเพียงพอ ในการวางผังพื้นที่เฉพาะชุมชนชายแดนบูเก๊ะตาจังหวัดนราธิวาสออกมาเป็นแผนแม่บทที่แสดงแนวทางการพัฒนาโครงการในแต่ละด้านที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ควรจะต้องดำเนินการผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนโดยกำหนดวิสัยทัศน์การพัฒนาพื้นที่เมืองบูเก๊ะตาภายใต้แนวคิด Eco Roaming at Bala พัฒนาเป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงนิเวศโดยสรุปโครงการจากการศึกษาความจำเป็นเร่งด่วนและโครงการที่ออกแบบรายละเอียดและจัดทำแบบก่อสร้างพื้นที่เฉพาะชุมชนชายแดนบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำโกลกบ้านบูเก๊ะตาจังหวัดนราธิวาสโดยโครงการพัฒนาด้านต่างๆดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาสวนสาธารณะบึงนูโระที่ตั้งโครงการอยู่บริเวณชายแดนไทยมาเลเซียอยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านนูโระโดยสภาพพื้นที่เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่มีพื้นที่ประมาณเจ็ดสิบไร่มีวัตถุประสงค์ให้เป็นพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในพื้นที่ตำบลโลจูดส่งเสริมกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรโดยเน้นการออกแบบอาคารที่มีความเรียบง่ายมีลักษณะของสถาปัตยกรรมที่มีความสอดคล้องในพื้นที่ สอง โครงการพัฒนาสวนสาธารณะบึงระหาตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบูเก๊ะตาใกล้กับชุมชนสภาพพื้นที่เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่มีพื้นที่ประมาณห้าสิบไร่เป็นบึงรับน้ำตามธรรมชาติเก็บไว้ใช้เพื่อการเกษตรกรรมมีการก่อสร้างถนนโดยรอบบึงวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เป็นสวนสาธารณะบริการชุมชนส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวเน้นการออกแบบที่เรียบง่ายคงอัตลักษณ์สถาปัตยกรรมของพื้นที่ สาม โครงการพัฒนาที่โล่งบริเวณศูนย์ราชการเทศบาลตำบลบูเก๊ะตาตั้งใกล้เทศบาลบูเก๊ะตาสภาพปัจจุบันเป็นพื้นที่โล่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นสนามฟุตบอลวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่ศูนย์ราชการและสร้างสวนสาธารณะอาคารอเนกประสงค์รองรับการใช้งานของส่วนราชการและประชาชนทั่วไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการของเทศบาลโดยคำนึงถึงการเชื่อมต่อพื้นที่ของโครงการที่ตั้งอยู่ในที่ดินแปลงเดียวกัน สี่ โครงการพัฒนาสวนสุขภาพและสนามกีฬาชุมชนตั้งอยู่ในพื้นที่เทศบาลบูเก๊ะตามีพื้นที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่มีแนวความคิดสร้างสนามฟุตบอลเดิมให้ได้มาตรฐาน สิบเอ็ด คนรวมทั้งเพิ่มสนามสำหรับกีฬาประเภทอื่นๆพร้อมอัฒจันทร์รับชม ห้า โครงการพัฒนาศูนย์ศึกษาวัฒนธรรมชุมชนและพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นตั้งอยู่บริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียนและสวนสาธารณะนกเงือกเทศบาลตำบลบูเก๊ะตาวัตถุประสงค์เพื่อจัดเก็บรวบรวมข้อมูลและการจัดแสดงข้อมูลต่างๆให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมมุสลิมของชุมชนเพื่อส่งเสริมการรักษาคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกันและสืบทอดต่อไปในอนาคต หก โครงการจัดตั้งวิทยาลัยชุมชน ติดถนนหมายเลข สี่ศูนย์ห้าเจ็ด ตั้งอยู่ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลโละจูด ใกล้กับชุมชน โดยพื้นที่มีขนาดประมาณ หกสิบห้า ไร่ วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาพื้นที่ให้เป็นวิทยาลัยชุมชน ส่งเสริมการเรียนในสาขาศาสนา ปรัชญา และวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยการออกแบบที่อ้างอิงด้านศาสนาและวัฒนธรรมชุมชน เจ็ด โครงการพัฒนาตลาดการค้าชายแดน ตั้งอยู่บนพื้นที่โล่ง อยู่ในโครงการที่ดินโครงการเกษตรกรรม วัตถุประสงค์ เพื่อเป็นพื้นที่รองรับกิจกรรมการค้าและการบริการ พัฒนาอาชีพในชุมชน สร้างงาน สร้างรายได้ และนำไปสู่การสร้างความร่วมมือระหว่างไทยกับมาเลเซียที่ดีต่อไปในอนาคต โดยวางการออกแบบให้มีขนาดและความสูง กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมที่มีพื้นที่สีเขียว สำหรับพักผ่อนและใช้จัดกิจกรรมกลางแจ้ง พร้อมทั้งจัดถนนบริการ และวางแนวงานระบบสาธารณูปโภครอบโครงการ แปด โครงการพัฒนาและปรับปรุงถนน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ที่ตั้งโครงการบนทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หกสอง บูเกตา อำเภอสุขิรินทร์ อยู่ตามทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หกสอง ระยะทางรวม ยี่สิบ กิโลเมตร วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาเส้นทางถนนเพื่อการท่องเที่ยว ส่งเสริมทางจักรยาน เพิ่มความน่าสนใจให้กับพื้นที่ เกิดโปรแกรมการท่องเที่ยวที่หลากหลายขึ้น อันจะลดผลกระทบต่อวัฒนธรรมพื้นบ้าน และวิถีชีวิตของคนในชุมชน โดยนำเสนอระยะทางสายแรก คือบูเกตา น้ำตกสิรินธร เก้า โครงการพัฒนาสถานีขนส่งผู้โดยสาร ตั้งอยู่บริเวณด่านศุลกากรบ้านบูเกตา โดยมีถนนสาย สี่ศูนย์ห้าเจ็ด เป็นถนนสายหลักเพื่อให้การบริการชุมชน มีสถานที่ขนส่งผู้โดยสาร มีขนาดพื้นที่ สามจุดห้า ไร่ วัตถุประสงค์ เพื่ออำนวยความสะดวก รองรับการเดินทางเข้าออกพื้นที่ชุมชนชายแดน โดยคำนึงถึงระบบการสัญจร และพื้นที่จอดรถแบบชั่วคราว อาคารที่พักผู้โดยสาร ห้องน้ำ และบริการอื่นๆ สิบ โครงการพัฒนาท่าเรือชุมชน ตั้งอยู่ในชุมชนบ้านบาโอะ เป็นท่าเรือข้ามฟาก และท่าเรือประมงของชุมชน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาท่าเรือบริการชุมชนและนักท่องเที่ยว และพัฒนาท่าเรือประมง การออกแบบ คำนึงถึงสภาพแวดล้อม เน้นการปรับปรุงภูมิทัศน์บนสันเขื่อน ป้องกันตลิ่ง ให้มีความร่มรื่น เป็นสถานที่ออกกำลังกาย สวนสาธารณะ จุดชมวิว เป็นพื้นที่ที่เข้าถึงได้ง่าย เหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัย สิบเอ็ด โครงการพัฒนาคลังสินค้าและลานกองเก็บ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของชุมชน พื้นที่เบื้องต้นระยะแรก ประมาณ ห้าร้อย ไร่ วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการลงทุน และพัฒนาพื้นที่ตำบลโลจูด อำเภอแว้ง เป็นศูนย์กระจายสินค้า เพื่อสนองนโยบายรัฐบาล ในการพัฒนาระบบขนส่งโลจิสติกส์ การค้าชายแดน พัฒนารายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยการออกแบบเน้นพื้นที่เปิดโล่ง พื้นที่ลานแบ่งเป็นของฝั่งถนน ใช้ถนนสายหลักเป็นแกนกลาง เพื่อสะดวกในการขนถ่ายสินค้า มีการกันพื้นที่สีเขียว ลดผลกระทบในเรื่องฝุ่นละออง ลดเสียงรบกวน สิบสอง โครงการพัฒนาประปาชุมชนบูเก๊ะตา จากนโยบายของภาครัฐที่ส่งเสริมการพัฒนาชุมชนเมืองชายแดน จึงเป็นสาเหตุของการจัดทำโครงการพัฒนาระบบประปาชุมชนบูเก๊ะตา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต พัฒนาคุณภาพน้ำประปา บริการให้เพียงพอต่อความต้องการในอนาคต สิบสาม โครงการด้านเขื่อนป้องกันการกัดเซาะ ตั้งอยู่บริเวณหมู่ที่สอง ตำบลโลจูด อำเภอแว้ง ความยาว ห้าร้อย เมตร ตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย วัตถุประสงค์ เพื่อป้องกันการสูญเสียดินแดนชายฝั่งและทรัพย์สินของประชาชน เนื่องจากภัยธรรมชาติ โดยการออกแบบคำนึงถึงบริบทของพื้นที่ตั้งโครงการ โดยให้มีความสอดคล้องกับสภาพธรรมชาติของแม่น้ำโกลก การคัดเลือกโครงการเพื่อออกแบบรายละเอียด และการจัดทำแบบก่อสร้าง ได้แก่ หนึ่ง โครงการพัฒนาสวนสุขภาพ และสนามกีฬาชุมชน สอง โครงการพัฒนาที่โล่งว่าง บริเวณราชการเทศบาลตำบลบูเก๊ะตา สาม โครงการพัฒนาศูนย์ศึกษาวัฒนธรรมชุมชนและพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น
ถ้าได้โครงการตามที่นำเสนอมาของสามโครงการเนี่ย ถ้าเกิดขึ้นแล้วได้ชาวบ้านได้มีรายได้มีความสุขตลอดไป ผมอยากจะให้ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลให้ความสนับสนุนโครงการทุกอย่างที่ผมนำเสนอเพื่อประโยชน์แก่บ้านเมืองและความสงบสุขของพี่น้องประชาชนทั้งตำบลละจูดครับ